รถ PPV สวยสปอร์ตกับ Mitsubishi PajeroSport 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive ปี 2016 เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่าเจ้าคันนี้น่าสนใจยังไง
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi-LED ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟท้ายไฟหรี่แบบ LED ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว สีทูโทน ภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำ เบาะที่นั่งหุ้มด้วยหนังสีดำ เบาะที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยไฟฟ้า8ทิศทาง จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ MID พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แป้น Paddle Shift ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย เครื่องเสียงหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone จอภาพติดตั้งบนเพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4 Wheel Drive Version 2 เซ็นเซอร์กะระยะการจอดด้านหน้าและด้านหลัง
ออกรถวันนี้เพียง 55 บาท รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU นาน 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร มีเลขาฉุกเฉินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง และมีรถให้ใช้ระหว่างซ่อม หากลูกค้าท่านใดสนใจ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ คิดจะซื้อรถคันใดคิดถึง CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม